ทุกคนรู้ไหมคะว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลอย่างไรกับเราในชีวิตประจำวันนี้คะถ้ายังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ด้วยกันผ่านคลิปนี้นะคะ สื่อนะคะเรามีไว้เพื่อเป็นตัวกลางนะคะ หรือว่าเป็นสื่อกลางในการสื่อสารนะคะ ซึ่งมีมาในตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีนะคะ ในอดีต มนุษย์ก็จะใช้ผนังถ้ำหรือว่านกพิราบใช่ไหมคะในการสื่อสาร ในปัจจุบันเองนะคะ ก็มีอินเทอร์เน็ตเข้ามานะคะ สื่อสังคมออนไลน์ก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากนะคะ เราที่เป็นกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองเองเนี่ยเราก็ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะก็มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของเราด้วยกัน
เราจะเห็นว่าสื่อเป็นสื่อกลางในการขับเคลื่อนไหวของสังคมต่างๆ ได้มากมายอย่างเช่น ความหลากหลายทางเพศนะครับ ซึ่งสื่อนะครับจะเป็นตัวกลางสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่บวกอย่างเช่น สื่อนะครับเป็นตัวกลางที่การพูดการสื่อสารนะครับ สามารถแสดงออกได้เต็มที่ตามอิสรภาพนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับสื่อนะครับก็เป็นแง่ลบให้กับ ภาพรวมให้กับกลุ่มความหลากหลายทางเพศ อย่างเช่น การพาดหัวข่าวต่างๆนะครับที่เป็นการละเมิดของ ความหลากหลายทางเพศนะครับทำให้คนภายนอกนะครับ มองกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในทางที่ไม่ดีนะครับ
ครับ นอกจากประเด็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศแล้วนะครับ พวกเราเด็กและเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ ก็ยังให้ความสำคัญในประเด็นของสื่อกับความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับ ถ้าเราพูดถึงสื่อมันคือการสื่อสาร ซึ่งสื่อเนี่ยครับมีผลในการเข้าถึงผู้คนและสร้างความหมายใหม่ๆ หรือเราอาจจะเรียกว่าการประกอบสร้างความหมายก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญเรื่องของการสื่อสาร เพราะเราอยากจะสื่อสารเรื่องราว วิถีชีวิตวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และว่าความเป็นจริงของกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ในประเทศไทย เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และไม่มีการเข้าใจผิดหรือถูกตีตามเหมารวมในสังคม
ค่ะสำหรับในมุมมองของหนูนะคะคำว่าสื่อกับความหลากหลายของชาติพันธุ์เนี่ยค่ะเราก็สามารถมองได้หลายๆมุมนะคะเช่นมุมบวกของสื่อกับชาติพันธุ์นะคะก็คือสื่อเนี่ยเป็นตัวกลางของการสื่อสารให้กับคนภายนอกหรือว่าคนในสังคมที่กว้างขึ้นนะคะได้รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้นได้เห็นถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ได้เลยค่ะส่วนในแง่ลบนะคะสื่อเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งในการสร้างมายาคติเกี่ยวกับ กลุ่มชาติพันธุ์ในแง่ลบค่ะก็คือยกตัวอย่างเช่นการพาดหัวข่าวนะคะในปัญหาของสังคมปัจจุบันนะคะก็จะมีปัญหาของควันแล้วก็ PM นะคะ คนในสังคมหลายๆ คนก็จะคิดว่ากลุ่มชาวเขาเนี่ยเป็นคนเผาป่า เราดูจากข่าวต่างๆได้เลยค่ะ ก็จะมีพาดหัวข่าวว่าชาวเขาเผาป่า ชาวม้งเผาป่าประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสร้างภาพจำที่เป็นแง่ลบให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยค่ะว่าปัญหาต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นจากใคร
ครับในการใช้สื่ออย่างปลอดภัยนะครับอย่างที่หนึ่งเราต้องรู้เรื่องสิทธิ์ของเราในการใช้สื่อก่อนว่าเรามีสิทธิ์อะไรในสื่อบ้างนะครับ อย่างเช่นสิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ในสิทธิ์ในการที่จะเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อในข้อมูลข่าวสารนั้นๆครับและเราก็ยังต้องเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยในโลกออนไลน์ว่าเราจะทำอย่างไรให้ตัวเรานั้นไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่น อย่างเช่น การไม่ไปคุกคาม หรือการไม่ไปตีตราเหมารวมหรือต่อว่าผู้อื่น เพราะพวกเราก็คือพลเมืองดิจิตอล
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญและอิทธิพลของสื่อที่มีต่อเราในชีวิตประจำวันแล้วใช่ไหมคะ เราในฐานะที่เป็นเยาวชนชนเผ่าพื้นเมือง อยากให้เรามาคอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยกันค่ะ ว่าเราจะมีส่วนช่วยอย่างไรให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆและคนในครอบครัวของเราจะใช้สื่ออย่างถูกต้องและรู้เท่าทันสื่อค่ะ มาช่วยกันคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ และคำถามไหนโดนใจ เราจะมีรางวัลส่งมอบให้ถึงบ้านด้วยนะคะ มาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ